แนวโน้มของ Dogecoin จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนื่องจากว่าวานมีการโอนธุรกรรมนะครับกว่า สามจุดสาม พันล้านบาทในวันเดียว แต่หัวข้อข่าวกลับนำเสนอเรื่องของ การลดต้นทุนในการ โอนย้าย นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ การเตรียมความพร้อมเพื่อจะ ทำให้เกิด Side Effect นะครับ เรื่องของราคากันแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หลังคลิปด้วยกันนะครับ ว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นคือเรื่องของ การทำธุรกรรมของ Dogecoin ไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับณตอนนี้ เอาแหละนะครับ จากตัวข่าวก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าวาน รายหนึ่งนะครับ ก็ได้โอน อ่า จำนวนของ Doge นะครับ อันนี้มีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ภายในธุรกรรมเดียว แต่ผมไม่ขอ แตกรายละเอียดยิบย่อยนะครับ ฉะนั้นตามข้อมูลของ Dogecoin Blockchain Explorer แสดงให้เห็นว่านักลงทุนคริปโตนะครับ นิรนามรายหนึ่งได้โอนเหรียญ Doge ที่มูลค่าประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ ไปสู่กระเป๋าหนึ่งเพียงครั้งเดียวนะครับ และผลปรากฏว่าการโอนครั้งนี้นะครับ ก็ เสียธุรค่าธุรกรรมน้อยมากๆนะครับ เสียแค่ประมาณ สี่จุดสี่เก้า ดอลลาร์เท่านั้นเอง หรือถ้าเกิดเทียบเป็นดอลลาร์คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหก ดอลลาร์นะครับ และเรื่องของการโอนนะครับ ในขณะนี้คือยัง บ่งบอกว่าธุรกรรมยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ แต่มีการโอนไปแล้ว เพื่อจะทดสอบนะครับ ว่าค่าธรรมเนียมความรวดเร็วอะไรเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นประเด็นตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวหลังจากที่อีลอน มัสก์ได้ประกาศ ว่าจะมีการรับเหรียญนะครับ Dogecoin มาเป็นเรื่องของการชำระเงินสำหรับ ของ อ่าบางอย่างหรือบางประเภทนะครับ ที่อีลอน มัสก์ได้กำหนดเอาไว้นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะทำให้เห็นว่า Dogecoin ตอนนี้ กระเป๋า ที่เป็นกระเป๋านิรนามเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับอีลอน มัสก์เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ เหมือนการเป็นการทดสอบระบบ เพื่อจะทำให้เข้าใจนะครับว่าความรวดเร็วนะครับ และจำนวนค่าธรรมเนียมเสียเท่าไหร่นะครับ ถ้าสองโจทย์นี้เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น ผมก็หวังว่า Dogecoin เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทาง Tesla นะครับ น่าจะรับเหรียญ Dogecoin มาชำระเงินนะครับ ใน ใน พวกรถ Tesla นะครับ จะรับเหรียญ Dogecoin นะครับ อันนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เป็นไปได้ยากนะ เพราะว่า อ่า Dogecoin นะครับ ต้องโจทย์ของมันก็คือว่าถ้าเกิดจะ รับเหรียญ Dogecoin Dogecoin ต้องมีมูลค่าเหมือนกับตอนเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท หรือ ยี่สิบหก บาท หรือไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ อันนั้นนะถือว่าคุ้ม นะครับ ซึ่งอีลอน มัสก์ต้องทำโจทย์ตรงนี้ให้ได้ก่อน ถ้าอีลอน มัสก์ทำได้นะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องของการรับเหรียญนะครับ เพื่อชำระเป็นเรื่องของ รถเทสลาเนี่ยไม่น่าจะไป น่าจะอยู่อีกไม่ไกลนะครับ แต่โจทย์ตอนนี้มันคลุมเครือเหลือเกินนะครับ เนื่องจากราคาของดอลมันก็ร่วง นะครับ แล้วมันก็ไปไหนไม่ได้นะครับนั้นอีลอน มัสก์ก็พยายามบิวนะครับเหรียญ Dogecoin อยู่นั่นแหละนะครับ ให้มันไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้ ก็มันไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราก็หวังว่า Dogecoin เนี่ยจะ go to the moon แน่นอนนะครับ นั้นข่าวนี้นะครับน่าจะเน้นไปที่ โฟกัสนะครับไปเรื่องของการโอนธุรกรรมนะครับ การทดสอบธุรกรรมมากกว่านะครับ โดยภายใต้การควบคุมของอีลอน มัสก์นั่นแหละนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับถ้าข่าวในวันหลังๆเนี่ยออกมานะครับ เราก็มีการอัปเดตมากขึ้น ผมก็คิดว่าน่าจะมีทิศทางเกี่ยวกับ Dogecoin ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับ ก็ ลองมาสมัครกันนะ นะครับ เรามีกลุ่ม Dogecoin ด้วยนะครับ ก็ลองเข้ามาแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่องเรานะครับ และผมมีเสื้อตัวหนึ่งนะครับ เป็นเสื้อของชิบะอินุนะครับ Go to the moon นะครับ to the moon นะ ตัวนี้นะครับ เป็นชุดอวกาศก็ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ คือไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็สามารถเข้ามาสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากปีใหม่ดูกระแสของชิบะอีกทีนะ ว่าจะไปยังไงนะครับ ก็เราทำ Unlimited นะครับ เสื้อ แต่ละไซส์อะ ไซส์ละห้าตัวหรือสิบตัวเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้เหลือตัวเดียวละ เอ็กซ์ แอล นะครับ ที่เหลือก็น่าจะหมดละนะครับ ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ เราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ ว่ากระแสเป็นยังไง เอาแหละสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Dogecoin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ